สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่อำเภอชุมพลบุรีครับผม เดี๋ยวพามาดูสีรถคันนี้อู้สวยมากเลย ใครอยากทำสีนี้นี่แจ่มครับ เดี๋ยวพาดูนี่นี่นี่สีนี้สีนี้ นี่ครับ สีเทาแลมโบนะ ใส่กากเพชรบลอนลุงอ่ะนะครับโอ้สวยสวยสวย ยอมรับเลยสีนี้ขึ้นมากเลยอ่ะ จอดตากแดดนี่เงาแวบเลย เอ๊ะทำสีนี้สบอสวยมากเลย ดูดิ เงาแวบเลย กากเพชรลุงครับตัวนี้สวยสวยสวย ตอนนี้กำลังแยกน้ำมันอยู่ ว่าจะรีวิวให้ดู พอดีผมเอารถมายิงทรายครับ ยิงทรายเชสซี ท่านขุนพันธ์ครับ ขายแล้ว ขายไปให้ลูกค้าอำเภอไม่ใช่จังหวัดสมุทรปราการครับ นี่ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมจะถอยหลังให้ดู โอ้รู้สึกว่ามันสวยมาก กากเพชร โอ้ยดูในกล้องทำไมไม่ เนี่ย แดดไม่มี เมื่อกี้ผมมองมาป๊าดสวยมากเลยกระบะรถคันนี้นะ สีไหมสวย ทำลายเนี่ยตัดอย่างเงี้ยสวยโอ้เพ้นไอไอตัวนี้ด้วย โลโลโนอาโซโลโอ้เท่แต่ว่าโซโลไหม เพ้นได้สวยมากเลยเอ๊ะคันนี้สวยครับ ใส่ผ้าบงผ้าใบหล่อโคมไฟท้ายก็สวยชอบสีมากเลยนี่อ่ะที่ผมบอกทุกคนว่าอย่าโป๊สีนะ กระบะเนี่ยให้มันเป็นทรงนี้เลยอย่าโป๊ถ้าโป๊ปุ๊บเนี่ยเวลามันแตกมามันน่าเกลียด ถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะครับมันได้โชว์แนวเชื่อม โชว์ว่าเราเนี่ยรถเราเนี่ยเชื่อมเต็มไง ถ้าใครถามว่าเฮ้ยรถแถวชุมพลแต้มมาหรือเปล่านี่มาดูเลยครับถ้าแต้มมามาดูสิ นี่ไม่ต้องให้เขาพูดเลยทีนี้ให้ดูกันจะๆไปเลย ว่าแต้มหรือว่าโป๊หรือว่าเชื่อมเต็ม ให้ดูกันเลยนี่ผมบอกเลยว่าฝีมือรถแถวชุมพลทุกวันเนี่ย ฝีมือต่อรถเนี่ยไม่แพ้ภาคกลางเลยครับ สุดยอดเพราะเผลอให้เยอะกว่าภาคกลางอีกภาคกลางส่วนมากไม่มีตัวนี้ ให้เยอะกว่า เขาแต่งผ้าบงผ้าไหวนี่นี่นี่มาแล้วแดดมาแล้วนี่ สวยสวยเนี่ยประกายเห็นไหมออกทันทีเลยโดนแดดเออ ทำแบบเนี้ยเพิ่มนะครับแลกเกอร์ต้องมีอีกประมาณสี่ชุด เพราะว่ากว่าจะพ่นกว่าจะทำให้มันเรียบได้เนี่ย มันต้องใช้ประมาณสี่ชุดเลยนะนะครับแลกเกอร์ ตัวนี้นะ นี่ครับ ดูโอ้โหเป็นประกายสวยงาม เงาวิ่งเลย ขึ้นดีมากเลย เอ้โคมไฟท้ายก็หล่อครับเนี่ยโคมไฟท้ายรถผมก็แบบนี้แหละ แบบเดียวกันเลย เอาเสียจูคันนี้มีลูกค้าแล้วแม่นบ่
บัวบัว
เอาที่ว่า
ยังโสดยังโสด
ที่ว่าเจ้าเอาไปเปลี่ยนกระซีน้ำทางเงี้ยบ่แม่นติ
อีกคันนึงมันคันเล็ก
โอ้คันนี้คืองามเถอะวะ
อืม
คันนี้ขายเจ้าบาทนี่
เจ็ดแสนเจ็ดแสน
ฮะ
เจ็ดแสน
เครื่องหัวแคบนี่นี่ แต่มันเป็นเชสซีไทยเนาะ
ที่ไทย
เชสซีเบนซ์เนาะโอ้ยไม่ต้องกลัวดอกเชสซีเบนซ์ดูนี่ ใหญ่เบ้อเริ่มเฮิ่มดูเลย มาดูเชสซีข้างหลังว่ะ โอ้คนละคันบอกกับคันนั่นป๊อดเชสซีใหญ่ขนาดนี้เจ็ดแสนหนึ่งบ่ โอ้ย รถทุกวันนี้มันมันถูกแท้ ร้านไหนเฮ็ดสีให้คืองามแท้
มันไปเขียนลองไปเขียน
ฮะเต้เอา อ๋อน้องๆตะเขียงเฮ็ดสีงามแท้
เนี่ย
เจ้าบ้านนี่ เจ้าใจพิเศษเจ้าบาทเจ้าใส่กาเพชรนี่สองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นสามสองหมื่นสี่ไปแล้ววะ
เออค่าเพราะว่าเลกเกอร์เขาต้องเพิ่มอีกมันสี่ชุด
แบบ งานดูกันนี่
โอ้งามงามผมยอมรับเลยเอาผู้ได้เพี้ยนมา ถูกน้องแล้วเต
ลูกน้องเล่าละ
เออต้องลองเราจะคันแล้วนี่ ที่แรกก็เสียวคัน
นี่คันรถมั่วคือกันเนี่ยเห็นไหมคันรถมั่วสีแดงเนี่ย
ฮะ เอองามงามคันนี้เจ็ดแสนนะครับคันนี้
แดดมาเลยมาเลย
เดี๋ยวฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียง แต่งยังเห็นเนี่ยนาดู นาดูป่ะนี่
นาดูนาดู
นาดูป่ะ
นาดูพร้อม
นาดูกันชนเดิม นี่นี่หน้าดูเขาเอาไว้แล้วหน้าดู โอ้สวยนะครับคันนี้ โอ้คนหัวข้างในให้พ่อมาหมดฐานว่ะ เออข่อยมักสร้างคนนี้ว่ะ ข่อยต้องเอาไปล่องมึงจะขั้นซะแล้วงาม
เป็นงานกูเป็นงานกูบอกนั่นอยู่
เอองามงามงาม ดูดิกากเพชรไหมป๊อด มองมาจากไกลๆไหมคืองามบางทีว่าตากแดดนี่สิเลี้ยวมากไหมคุณนะ
เอาเส้นกินซี
โอ้ยขอย่านข่อยตายอยู่นี่ถือรถส้นนี่ ฟังนะ เออสวยมากเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยอย่างตาผมเห็นไหมนี่ นี่ กากเพชรไหมสวยมากเลย ทั่ว โสดนะครับเนี่ย โอ้ต่อได้ดีมากเลยรถคันนี้นะ ต่อได้สวยมากเลย ชอบเลย
บัตรบัตร
การรีวิวนี่ผมต้องชอบด้วยนะมันถึงจะสวยมันถึงจะออกมาดีเวลาเรารีวิวมันถึงจะแบบมีแรงบันดาลใจในการแบบรีวิวคือมันต้องสวยจริงๆไม่ใช่ค้านสายตาแล้วมาบอกว่าสวยนะ โอ้ เอ๊ะอู้ใดตัวกับบ้ามาเสียโจคือยังงามเด้
ฮะ
อู้ใดอู้พนันเด้ขางอู้สังเงาบ่
บ่ลูกน้องไฟล่ะ
ถุงน้องเจ้าตินี่
แม่น
แม่นบ่เจ้าเบิ่งดีๆแม่นลุงน้องเจ้าอยู่ติ
แม่นครับคัน
แม่นบ่ บ่แม่น ขางอู้สังเงาหรอข่อยว่า แม่นบ่เจ้าเบิ่งดีๆเจ้าจะมั่นใจขางอู้สังเงาข่อยเบิ่งห้อยเชื่อมข้างหลังก็แม่นแล้วนี่
อ๋อบัวนั่น
อู้สังกอบอ่ะ
บ่บ่นี่นี่
ฮะ
อ่าอ่าแดงบัวแดง
เจ้
ปากทางหมู่บ้านเขาบ้านแสนสุข
ไปน้ำมันให้มันได้ก่อน รถน้ำมันหมดครับ เออติดแล้วป่ะนี่ ยกตามขึ้นเลย อ๋อขันรถใส่ตัวนี่มันดำจังบาท ตัวเนี่ยกันกันดำลง ฮะ
เอาคือแบบ
บ่แม่นขันเขาสั่งเขาเวลาไปต่อแม่เขาเพิ่มเงินบ่ เอาคืนสุดเนี่ยอันตราย เอาดำคืนสุด
พอแล้วพอแล้วเก็บ
พอแล้วพอแล้วเอาใส่รถ เนี่ย สำคัญมากเลยนะเนี่ย เนี่ย สำคัญมากเลย เจ้าโจ คอยว่าเจ้าเฮ็ดแบบนี้ทุกขั้นดี ฮะ กับอีกข้อหนึ่งนะที่ข่อยอยากให้เจ้าเฮ็ด เฮ็ดหม่องใส่สลิงข้างล่างแล้วก็แถมไปลูกค้าทุกคันเลย มันสำมันสำคัญครับก็แม่เลี้ยงอีกที่สลิงเวลารถลูกค้าติดอ่ะ
นี่เรา
สลิงเสร็จละหกร้อย
เออ
กับเจ้าเสียแสลกเก้าน่ะเอาใส่แบบรถไฟน่ะ เจ้าสิได้ใจลูกค้าบ่คักเลย ข่อยบอกเลยผู้ใดที่แถมแม่เลี้ยงแถมเครื่องมือบ่บ่สำคัญทำสลิงเพราะรถรถติดนี่แม่เลี้ยงบ่ได้ใส่
เออไป วิ่งไปเลยเนาะ
ได้ใส่สลิงอย่างเดียว ความสำคัญอยู่กับสลิง เมื่อนั้นข่อยเห็นนักแล้วมืองานบุญสางเดียวหาสลิงบ่มีจะเสีย รถติดเอาโซ่มากับโซ่ขาด
อ่าแล้ว
ใต้หัวยังใหม่ๆอยู่เลย คุ้มคุ้มคุ้ม ตอนนี้ยังไม่ได้เดินท่อนะ ยังไม่ได้เดินท่อยังไม่ได้รีแมป พวกข่อยมาสีแห้งมางามอ่ะเจ็ดแสนโคตรคุ้มอ่ะรถคันนี้ ถ้ามาจากถ้าบอกว่ามาจากท๊อปแท๊ปแถม หน้าซาเต็มลำเลย จัดให้เบิดแต่ล้มอีก
ลงไป
เออถ้าบอกว่า ผมดูจากในคลิปท๊อปแท๊ปผมขอแต่ลม ผมให้ครับหนึ่งตัว แต่ว่าปกติเจ้าไม่ได้แถมโมเมนต์
ว่าอะไรแป๊บว่าอะไรแป๊บ
เออถ้าเกิดมาจากช่องผมนะเพราะว่าทุกวันนี้ผมไม่ได้เอาค่าในหน้าแล้ว เด้อ ขอแต่ลมหนึ่งตัวตรงนี้เลย ผมให้แต่ลมหนึ่งตัวเสียจูใจปั้มอยู่แล้ว คันนี้ก็บอกสี่ตันแกนใหญ่ด้วย เฮ้ยเสียจูเจ้าเฮ็ดจังสี่เบิดสุคันบ่ซุมือนี่
เฮ็ดครับ
เฮ็ดก็บอกแง่ที่มาเล่นบ่ เออ เพราะแต่ว่าข่อยมากว่าอู้นี่ไหมต่อต่อดำงามว่ะ
เฮ็ดจะไปรุ่นอยู่
เออทางก๊อฟก็เป็นทางก๊อฟ ทางก๊อฟก็เฮ็ดงานอยู่เด้ แต่ว่าเขาต่อดำให้เจ้าผิดพันหนึ่งมันบ่ มันแคบ สองเมตรเขาต่อสองเมตรสิบสองแต่วันนี้จะมาใส่แปดน็อตไปเนี่ย แคบเลย
ให้ได้อยู่ไกลเดี๋ยวอยู่ใกล้ว่า
คันไหน ว่าคันคันไหนใส่แปดน็อตคันที่ว่าต่อมา คันนั่นเด็ ที่ทางกอบต่อมา เอาเขาไปไว้เอาเขาไปไว้ที่เขาไปไว้ โอ้แต่ผมชอบคันนี้นะดูดิสวยมากเลยผมนึกว่ามีเจ้าของแล้วเพราะว่าวันนั้นน่ะที่เสียจูเอาไปสลับเชสซีครับ มันมีเจ้าของแล้วคันหนึ่ง ทุกคันนี้เจ็ดแสนไม่แพงนะทุกคน ไม่แพงไม่แพงดูสิ สวยมากเลย ถ้ามาจากช่องผมคุณอย่าลืมถามเอาแต่ลมเด้อเพราะว่าเสียจูไม่ได้ใส่ให้ทุกคันนี้ อย่าลืมถามเอาแต่ลมแต่ลมนะครับอย่าลืม ผมให้แต่ลมหนึ่งอันนะเพราะว่าเสียจูแกของ่าย ถ้าบอกว่ามาจากช่องท๊อปแท๊ปอย่างเงี้ย ผมผมดูในคลิปรีวิว ของท๊อปแท๊ป ไหนบอกว่าจะได้แต่ลมหนึ่งตัวแกให้เลยนะเสียจูแกใจปั้มอยู่ ทุกวันนี้แกใจใหญ่ใจใหญ่อยู่ ใจใหญ่ใจสปอร์ต สวยสวย ก็ดูสีว่ะสวยมาก เครื่อง เจ็ด อี นี่ดีอยู่แล้วนะ มีคนโทรมาถามผมว่าเครื่อง เจ็ด อี กับ ห้า อี ตัวไหนดี แต่ผมก็ยังตอบอยู่ว่า เจ็ด อี มันดีนะ กำลังมันเหลือ รถยังเป็นสี่ล้ออยู่เลย โอ้ได้ไฟท้ายแต่งด้วยโอ้ผ้าใบสวย เอ๊ะคันนี้สวยว่ะ เข้าตากรรมการคุณดูใส่คันอื่นสิ คันนี้มันแจ่มจริงๆนะ ดูใส่คันนี้คนละเรื่องเลยคันนี้สวยมากดูผ้าบงผ้าใบดูทรงนะทรงผ้าใบ ผมว่าคันนี้สวย เอาเสียจัว โอ้เขาใส่ผ้าใบให้น้ำได้แต่ เอาเขาก็ใส่ผ้าใบงามเถอะวะ อู้อยู่ซื้อไหนเนี่ยบอกข่อยเนี่ยข่อยจะไปต่อ
นี่ตะกี้ไปก็พอ
เออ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  ข่อยจะไปต่อน้ำเขาอยู่ เขาใส่ผ้าใบงามนี่ตัวจงเบิ้งตัวอย่างเนี่ยการใส่ผ้าใบต้องแบบนี้นี่
แต่งงาน
แต่งงามว่ะเขาตากรรมการว่ะคันนี้ ทรงมันได้จริงๆครับโอเคครับ ก็มีหลายคันนะที่เสียจูยังเป็นหัวลากเชสซีอยู่ถ้าใครอยากได้ก็เข้ามา นี่อย่างคันนี้ พวกนี้คันซีแท้เจ้าบาท คันซีแท้เจ้าบาท
แค่เจ็ดแสนแปด
เจ็ดแสนแปดเพิ่มมาอีกแปดหมื่นได้เชสซีแท้เลย อย่างรถคาโก้อย่างนี้แกก็ทำขาย คาโก้ก็ทำ นี่บอกคันนี้บอกที่ว่าสร้างกอบต่อ เขาก็ต่องามอยู่แต่ว่า เขาเห็นความกว้างผิดเป็นปะ นี่ช่างก๊อฟก็ต่อสวยเหมือนกันนะนี่นะช่างก๊อฟ ก็เก็บทุกเม็ดเหมือนกันนะ โอเคครับผมเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เพลงเพลงเพลง